ได้กี่ตัวเร็วได้จักตัวละ
สองตัว
ฮะ
สองตัวเล็ก
เฮ้ย เหนื่อย
ต้มผู้หญิงนะ ผู้หญิง
ปลายาวอ่ะ
เพิ่งเหรอเพิ่งเพิ่งกันแล้ว
ปลายาว ปลายาว ถ่ายเอาปลาใหญ่ก่อน สองโลได้อะนี่
อืมโหเป๊ะเลยทำไมดูออกอ่ะ
สองโลสองโล
เมื่อกี้ช่างเมื่อกี้มันสองโล
โอ้ ดูจน ชินตาแล้ว
เชื่อกิโลช่างมันสองโล
<laughs> ดูดูจนชินตาแล้ว ประมาณได้หมด
เมื่อวานนี้น้อยใจไง อย่าลืมเมื่อวานนี้น้อยใจว่ามีที่ลงไม่มีที่ตกปลาวัน
เมื่อวานนี้ไม่มีที่ตกปลา
นี่มาแก้ตัวใหม่นะ มาดูได้ตัวใหญ่เลย เนี่ยจะได้เป็นเหมือนกำลังใจไงวันหลังจะได้ขยันมาอีก
มาทุกวันทีนี้
มาทุกวันเลยมาประจำเลยมาแข่งกับทหารน่ะ เอาให้รู้กันเลยว่าใครจะไปก่อนใคร
ไม่ได้ไปเล่นไพ่ที่ไหนก็มากับสอง
ฮะ
สองวันไปเล่นไพ่มาสองวัน
ครับตอนนั้นตาบอกว่าแกจะมาทุกวันเลยนะแต่เมื่อวานนี้หายไป
เมื่อวานโอ้นอนไม่
บอกไม่
มาไม่ได้นอน
เออไม่ใช่ว่าผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาหายนะ
เล่นไพ่ยันเช้าอะเล่นไพ่งานศพก็
ฮะ เป็นผ้าเช็ดน้ำตาหายผืนนึง
ไพ่อะไรคอยคู่เหรอ
ไม่ได้มาเลยก็
ตาละห้าบาทห้าบาทเล่นเช้าเลยโอ้
โอ้โห
สองสี่สิบ
วันนี้ก็มาได้
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็มาเรือนได้ ได้วันนึงละ
ใช่ ใช่ใช่เรามีความคนเราต้องมีความหวัง
โอ้ตาย
ตกปลาต้อง
นอนบ้านดีกว่าเว้ย
มันต้องมีความหวัง
พรุ่งนี้เหยื่อได้อีกวันนึงวันจันทร์วันพระไงต้องหยุดวันที่สิบเจ็ดวันตรุษจีนอีก
เพราะวันตอนนี้ตอนนี้ตอนเย็นก็แวะซื้อเหยื่อไว้ดี
เอาวันนี้วันวันนี้วันไหวเหรอ
วันไหว้วันที่สิบหก
เอาแล้วทำไมเขาซื้อกล้วยไว้ตั้งแต่วันที่สิบ
เอา ก็ต้องรีบซื้อกันดิ
สามสิบสี่นู่น
อืม
เขาเอากล้วยไปเอากล้วยบ้านผมตั้งแต่วันที่
พรุ่งนี้วันจันทร์
เอารีบซื้อไว้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวมันหายากไง
เออ
ตั้งแต่วันที่สิบสอง
เพราะ แพงหมดตอนนี้โลไอ้ฟรีเป็นร้อยนะ
เออมันแพงอะเนาะ
โลเจ็ดแปดสิบ
พวกไก่ก็ขึ้นราคาจริงนะ
อืม
ไก่ก็เป็ด หมูอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้วันจ่ายก็จ่าย แล้วก็ไหว้วันที่สิบหกไงวันไหว้
โดนเหมาไป
ปลาจะขึ้นราคาไหม
หกหวีเจ็ดหวี
พรุ่งนี้วันจ่ายวันไหว้เนี่ยก็เริ่มเลยแล้วก็ไหว้วันที่สิบหกวันไหว้วันพระที่สิบหกวันไหว้
แปดหวี กล้วยดิบ
เช้าสามสี่ตัวแล้วก็เงียบหายเลยศูนย์ไปเลย
นู่นแหละหน้าน้ำแห้ง
อืม
ไปด้านล่างนู่นแหละถึงจะมาแต่เช้า
ปีนี้ก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นผลยังไง
ปีนี้ไม่รู้จะไม่รู้จะเป็นลูกอะไรอยู่เนี่ย
แต่ก่อนระยะนี้ก็กินหมดนะ
อืม
ปลาแถวนี้ทำเป็นแห้งมาหน่อยนะกินหมดแล้ว มาปีนี้ไม่เอาเลยปลาหายไปแล้ว
หายสองไปหมดเลย
แต่ก่อนนี้มาอย่างนี้ไม่ไม่ขาดหรอกที่เด็กกับคนสองกิโลไม่ไม่อยู่
อืมจริงเหรอ
ยิ่งอยู่หน้านี้นะเจ็ดกิโลแปดกิโลนะ
เออ
แต่ก่อนปีปีที่แล้วผมมานี่ไม่ไม่นะ
แต่ก่อนอีกแล้ว
ฮะ
ตอนนี้เราอย่าไปพูดถึงแต่ก่อน
ไม่เลยแต่ก่อนปีที่แล้วเนี่ย
เอาตอนนี้ไว้ก่อน
ผมมานั่งตรงนี้นี่
เจ็บไหมเหรอ
แล้วแกแกได้จริงแล้วปีที่แล้วเนี่ย
บ่ายบ่ายสองเต็มที่ผม
ได้จริงเราก็ยอมรับว่าขนาด
ผม ผมก็มามาดูแกอยู่
อะไร เราตกแถวนี้ใส่ถุงเห็นไหมดำทั้งหมดทั้งถุงดำ
เออ
บ่ายสองครึ่งผมกลับแล้วผมไม่อยู่แล้ว
ปึ๊ดไปเลยเปลียวไปเลย
เออ
บ่ายสองครึ่งเก็บเบ็ดแล้วเพราะว่า
ยอมรับว่าได้จริงเมื่อก่อน
ก็มาตาเอกก็มา
สาม
มาดูตาเอกตาลำ
เออสามสี่โลได้ก็กลับแล้วไม่ไหว
เออก็ได้กันอยู่
แต่ทุกวันนี้โอ้โหดูสถานการณ์
ช่วงนี้แหละช่วงประมาณนี้แหละมา
เมื่อก่อนกินตั้งแต่น้ำอยู่บน
เออ
บนหลักนู่นหลักบุญนู่น
จังหวะนี้แหละ
โอ้ยอย่าควัดดังๆเดี๋ยวปลาตกใจ
เออเก็บไป
ปลาใหญ่กำลังจะเข้าอยู่
ทีเดียวขอแค่ทีเดียว
เออได้ได้ปลาใหญ่กำลังจะเข้าอยู่
หมุนหมุนแล้วก็ เอาห่อไว้ไปควักอยู่นั่นดู
แล้วต่อที
ปลาใหญ่กำลังจะเข้าอยู่ดู
มันมันละลายออกหรือปลากินน่ะ
ปลากิน
<laughs>
ปลากินทางนั้นแหละ
ตามกินหมดแล้วมั้ง
แหมได้อีกตัวสองตัวอะไรก็ไม่ได้เว้ย ปลาหางดงหางแดงอย่างนี้เว้ย มันไม่เข้าไม่รู้จะทำยังไงกับมัน
โอ้ยทำอะไรมันได้แหละมันไม่เข้าเราไม่จะไปว่าอะไรมันได้
โอ้จะทำแรงเดี๋ยวตายหักโอ้โห ทำเป็นวัยรุ่นไม่ได้
โอ้โหคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เรากดกดจังหวะไม่ดีผิดได้เราทำไม่ดี
จังหวะไม่ดีเดี๋ยวอารมณ์เสียลา
เออ หักได้แล้วเบ็ดอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็มาไหม
นี้มาใหม่
ตัวนี้จะมาลงตรงที่เดิมเลยนะ
นี่
ลงตรงที่เก่าเนี่ย
เก่า
อย่าย้ายดิตรงนี้ลงตรงนี้ก็ลงตรงนี้เลย
ไม่เราเคยอยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยก็ทำอย่างนี้หกพันพอดีเลยนะ
พรุ่งนี้ผมนอนนี้คืนนี้ไม่กลับ
จริงอะ
อืม
อาจจะได้อยู่เพื่อนแล้วงั้นให้อยู่ไหมวะ
อืม
ไม่อยู่แล้วผมไม่ไม่เอาแล้วไม่นอน
นอนนี้คือปลาเข้ากลางคืนแล้วช่วงนี้
อาจจะอยู่ตรงนี้เพราะว่า
ไม่ต้องไม่ต้องรื้อราวใช่ไหม
เหยื่อเอกมีเหยื่อ เอกเอาเหยื่อไว้ให้แล้วเออเราก็ไม่ต้อง
ตาเอกตาเอกเฝ้าไว้ให้ละ
ผมเฝ้าไว้ให้
<laughs>
มาแล้วตกอะไรเยอะ นี่ก็ให้มันพอหิวหิวมันไม่อิ่ม
อืม
เดี๋ยวไม่อิ่ม
เออกินวันพรุ่งนี้บ้าง
วันละก็สองก้อนสองก้อน ไม่เล่นอย่างง้นโอ้โห เช้ามารอไปสิบก้อนแล้วนะเก้าสิบก้อนแล้วมั้งนะ
อืมเรา มีความ พอใจในตัวเองเข้าใจไหม
โอ้
<laughs> เราต้องลงทุน
เก้าสิบก้อนแล้วนะนะ
เราต้องเราต้องลงทุนนะ
ทีเดียวปล่อยแล้ว เพราะว่าเพราะว่าถ้าแกขึ้นเนี่ยมันปลาเข้านานแล้วแหละ
เข้ามาแล้วเห็นไหมนะ
มันหนีนี่มันหนีจากตรงนี้ไปนู่นสิ แสดงว่าเหยื่อเราไม่ดี
เหยื่อไล่ปลาของของผมบอก
เหยียดดีจะทิ้งทำไมล่ะเห็นไหมล่ะเหยียดดีเห็นไหมล่ะทิ้งทำไมล่ะ เหยียดทิ้งแล้วมาตก
เหยื่อตัวเดียวให้ปลากิน
เหรอ
โอ้โหอย่ารู้เลยทีเดียวว่าจะพูดของแกอยู่
โอ้
เหยื่อปลาตะเพียนนะแต่ว่ามันเที่ยวจัดอะ
ไม่คักแท้ปลาทีนี้
เรียบร้อยเลย พ้นเลย ของของแกมันมันลง
เอาเลยอยู่ไหม
อืม นั่นเห็นไหม
ไม่อยู่แล้ว
เบ็ดไม่คมเปลี่ยนเบ็ดใหม่เถอะ
รู้ว่า อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมีความจริงป่ะ
น่าจะไปซื้อเบ็ดสักสั่งเบ็ดสักโหลแล้วก็สั่งตาเบ็ดสักสักชุดแล้วสักโหลแล้ว
บ่กินจ้อย
เปลี่ยนเบ็ดใหม่เบ็ดไม่คม
บ่อยู่จ้อย
เนี่ยรู้เลยว่าปลาไม่กินเลยไม่เอากระชังลงน้ำเลยธรรมดามากระชัง
ก็นั่นดิโอเครู้ว่าแกตั้งใจเอาเหยื่อไล่ปลามาลงข้างเราอ่ะ แกไม่
เนี่ย
แกไม่ตั้งใจแกตั้งใจเอาเหยื่อไล่ปลามาลงข้างเราไม่อยากให้ปลาเข้ามากินของเราไง
อย่าอย่าดีๆไม่เอาลง
ใช่
ได้ ผมจะบอกว่าอยากจะให้ลงแล้วมันเกรงใจไง
ว่าไล่ไปเสร็จปั๊บพรุ่งนี้เราก็มา
ปลามันเงียบแล้ว
คนรู้จักกันกันดีกันเราจะบอกว่าจะลงร้อยไม่ได้ไม่มีบอกไม่ได้ แต่ผมคิดดูแล้วแล้วอ่ะ ก็ลงแต่ว่าว่ามันจะจะเกิดจับตอนไหนก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยอ่อยปลาตีไปก่อน
ปลาเราพอได้ปลาเรามาข้ามกินมั่ง
ไอ้เหี้ยอ่อยปลาเล่นไปก่อน
อืมที่ไปแบบนี้
แต่ต้องไปเอาไวตามินใส่หรือว่าลงไวตามินใส่